สีแดงและขาวคือดาวสวรรค์ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเรียน เป็นตราดวงใจธงชัยวิเชียรให้เรานักเรียนหวังทำความดี สีแดงและขาวคือดาวสวรรค์ เราจะรักกันตลอด
ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีประดับเข็มนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ตราสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายแสดงถึงความสามัคคีของผู้ที่มีสายเลือดเซนต์คาเบรียล ซึ่งมีความหมายทั้งคติธรรมและแนวทางในการรู้จักใช้ชีวิต เพื่อต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคอย่างมีความหวัง ใช้คุณธรรมและปัญญาเป็นเครื่องนำทาง อันประกอบไปด้วยความรัก ความเสียสละ อันทำให้นักเรียนเป็นคนที่สมบูรณ์ สามารถเอาชนะอุปสรรคได้ทั้งมวล
และเสกเข็มวิทยาฐานะให้ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อผู้ที่ประดับเข็มวิทยาฐานะนี้ จะได้ยึดมั่นเป็นเครื่องหมายแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกันของนักเรียน ในเครือมูลนิธิคณะเซนต์คาเบรียลแห่งประเทศไทย จะได้รับความช่วยเหลือในโลกปัจจุบัน และความรุ่งโรจน์นิรันดรในโลกหน้า ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
เราจะรักกันตลอดชีวิต จะอยู่ที่ไหนภูมิใจชูสี รักสามัคคีบ่มีกลับกลายสีแดงและขาวคือดาวสวรรค์ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเรียน เป็นตราดวงใจธงชัยวิเชียรให้เรานักเรียนหวังทำความดี สีแดงและขาวคือดาวสวรรค์ เราจะรักกันตลอดชีวิต จะอยู่ที่ไหนภูมิใจชูสี รักสามัคคีบ่มีกลับกลาย เรานักเรียนไทยมีใจไพศาลเราเรื่องชื่นบานประกอบความเพียรร่วมสามัคคีเทิดสีโรงเรียน เอส แอล ซี เราคงยืนยาว เราจงรวมเดียวใจเดียวทำดี ชอบชมสีเด่นแดงและขาว ให้ เอส แอล ซี คู่ฟ้าดังดาวเธอเกียรติชาวเรา เอส แอล ซี สีแดงและขาวคือดาวสวรรค์ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเรียน เป็นตราดวงใจธงชัยวิเชียรให้
ข้าแต่พระแม่มารีที่รักยิ่งของลูก ลูกขอถวายทุกสิ่งทุกอย่างแด่พระแม่ โปรดทำลายทุกสิ่งในตัวลูกที่ทำให้ไม่พอพระทัยของพระเจ้า โปรดถอนรากมันออก ทำให้สะอาดหมดจด โปรดให้ความสุภาพ ถ่อมตนของพระแม่ แทนที่ความอวดดี จองหอง และความลุ่มหลงต่างๆ
พ่อขอวิงวอนพระพรของพระเป็นเจ้า ผ่านทางคำเสนอวิงวอนของท่านนักบุญหลุยส์ องค์อุปถัมภ์ของคณะเซนต์คาเบรียลของสถาบันแห่งนี้ ประสบแต่สิ่งดีงามเจริญก้าวหน้าในชีวิต และให้กิจการต่างๆของสถาบันแห่งนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่นด้วยดีอยู่ในพระพรของพระเจ้าเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน
เลือกขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะครับ และตั้งใจเรียนในทุกๆวัน สวัสดีครับ